ครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะพี่น้อง โค้งสุดท้ายไก่มือเขามาแล้วนะครับ อีกวันเดียวนะครับพี่น้องพรุ่งนี้ก็วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่อง นะครับวันนี้เดินทางมาหาช่างคม นะพี่น้อง
เป็นจังไดมื้อนี้
นะครับ
เป็นยังไง
เป็นคือจังบ่ซื่น
อยู่นี่แหละครับผม
เนาะ
แม่นบ่เนาะ
งวดที่ผ่านมา เก้าสี่ ตรงๆ และก็ศูนย์หก ตรงๆนะครับท่านผู้ชม
แม่นบ่เนาะคือเป็น
แม่นแล้วเนาะ
อ่ะสวัสดีครับคุณแม่ อ่ะสวัสดีครับพ่อสร้าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีกรอบสองครับ
เอารอบสองเอาสวัสดีค่ะพ่อสร้าง
มื้อนี้ รับแขกเด้
ฮะ
รับแขก
รับแขก
เออ
แขกมาทางไหน
มาแต่ทางบุญละบ้านเดียวกันนั่นล่ะ
อ๋อเอานะครับ
ว่ามันแขก
เป็นจังได
ครับ
โค้งสุดท้าย ใกล้มือเขามาแล้ว
ครับผม
มาหาอีกคือเก่า
มา
อืม เดี๋ยวอันนี้งวดที่แล้ว
ฮะ
งวดที่แล้ว
บ่
นะครับเก้าสี่ตรงๆศูนย์หกตรงๆอ่าอ้าง
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นอีกรอบ
อ่า
นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ จังไหน
ใส่ละอันไหม
ดึงออกเลย อ่าดึงออกเลยสั่งอืม
เศร้าเน้นแล้วศูนย์ห้าครับ ห้าสอง
เอาเดี๋ยวบอกก่อนบอกให้ เอฟ ซี ฟังก่อนเป็นหยังคือเศร้าเน้น
มันหาบ่ได้
จังไหน มันหาบ่ได้ เออ
เออ
อืม
แต่ว่าพอออกปัญหาบ่ได้อยู่เดียวดิ
เออ
อืม
มันหาบ่ได้
ครับมาเน้นคู่นี่ละบาดนี้
เปลี่ยนตัวไหม
เปลี่ยนตัวเลยอยู่ในสูตรเดียวกันนี่ละ
เออ
หกศูนย์กับหกหนึ่งน่ะมาเน้น
เอา
ตัวนี้ละ
เดี๋ยวถามก่อน
อ่า
ไก่มือแล้วได้ฝันดีบ่
ฝันฝันเห็นบ่าวเฒ่าคือเก่า
เออ
เออ
อืม
เลขบักสร้างนี่เลขบ่าวเฒ่าที่เขาเท่านั้น
อ่า
เออ
คันเขาจะเข้าน้ำกันแล้ว ของบ่าวเฒ่าเก้าศูนย์ห้า
เออ
เก้าห้าสาม
อ่า
เก้าหนึ่งศูนย์
อ่า
อ่า นี่สร้าง
อืม
อื ม
ฝันว่าไปหา บ่าวเฒ่าคือเก่าคือหมดนี่แหละนี่นี่นี่
เออ ฝันว่าได้ไปหาบ่าวเฒ่า
ครับ
คืองวดที่แล้วเนี่ย
ครับ
เออ
มีแม่หมูมีบ่าวเฒ่ามีผมมีเจลอตเตอรี่
เออ เออ
อ่า
โอ้ครบทีมเลยตัวนี้
นะครบเยี่ยมเลย
ครบทีมเลย
อ่า ไปเฮี้ยนบ่าวเฒ่านั่นแหละ
อ่า
บ้านนี่ อ้าว มาหยังละสร้างมาสั่นโอ้ยมาเล่นน้ำมัน
เออ ว่าเลยน้ำเออ
เออ บ้านนี้ ผมก็เลยว่า โอ้มายืมเงินแน่นะว่าสั่น
เออ
เออ
อืม
โอ้ยผมก็มีอยู่ หกร้อยสี่สิบเอ็ดบาทว่าสั่น
อืม
เออบ่าว
บ่าวเฒ่าว่า
เออ
ว่ามีเงินอยู่หกร้อยสี่สิบเอ็ดบาท
เออ
เออ
ให้พอสร้างเอาไปเบิดโลดว่าท่าน
เออ
อืม
อืม
นั่นแหละในความฝัน
ในความฝัน
ครับ
อืม
อ๋อ สั่ง
ก็เลยว่า อืมมันคือฝันคือเก่าแท้
งวดที่แล้วท่านผู้ชม
อ่า
สังคมก็ว่าฝันว่าได้ไปหาบ่าวเฒ่า
อ่า
สังคมว่า เลขบ่าวเฒ่านี่เขาแล้วกับเขาอีหลีได้สั่ง
ครับ
มันเป็นเขาตัวสี่เก้า
อ่า
เออเลขผมมีหาห้าสี่เก้าพี่น้อง
ครับ
ก็มาตรงกับสร้างตัวนี้ นี่เก้าสี่ของสร้างเก้าสี่
ครับ
ของสร้างเก้าเขาทั้งเก้าสี่ทั้งศูนย์หก นะครับท่านผู้ชม ถ้าได้เขาละเขานำนำนี่พี่น้องอย่าเผลอนะ
ครับผม
ผมว่ามันจะมาตัวนี้แล้วสั่ง
ไหนนี่
นั่นแล้ว
อืมโอ้ยมัน ผมแต่ผมยังใส่หัวอยู่
เปลี่ยนตัวเน้นบบาดนี่
เปลี่ยนครับนี่หกศูนย์กับหกหนึ่งนี่ละ
เอานี่สีแดงนะถ้าเปลี่ยน
เดี๋ยวเขียนเลขฝันก่อนครับ
เลขฝันมาสร้างอ่ะ
อ่า
เอา
เอามันติดโอ้ลืม
ดึงในมาสร้างทั้งนั้นเลยจัง <laughs> มายำใดก็ดึงบอกมาสร้าง
ลืมลืม
เออ เขียนเซตไอเออ
หก สี่หนึ่งนี่ฝัน
อืมเลขฝันเอา
ครับ
เน้นบ่เลขฝันสร้าง
เน้นบานนี่เน้นเลขฝันนี่ละ
สีแดง
นี่
สองตัวเปลี่ยนตัวเน้นเน้นตัวใดสองตัวเนี่ย
นี่ครับ
อ่า
นี่ตัวเก่านี่ละ
ขีดขีดถูกขนาดนั้นนะเพราะว่ามันเน้นหลายอันเด้
อ๋อ มันก็มีอยู่ในสี่ชุดนี่แหละครับ
อืม เอา ย้ำให้ เอฟ ซี พะนะสังคมโค้งสุดท้ายบ่เปลี่ยนแปลงหรอกพี่น้อง
บ่เปลี่ยนครับเพียงแต่ไอ้
อ่า
เป็นตัวเน้นซื่อ
เพิ่ม เลขฝันเลขฝันมันก็ช่วยได้อยู่
ครับ
ครับ วิ่งห้ากับหก
ครับ
เลขติดกับศูนย์หนึ่งสอง
ครับ
ตัวผมมักตะกี้ผมก็ว่าหาศูนย์
อ่า
ผมไปหาลอตเตอรี่ก็บ่ได้
อืม
ไปปั๊มนี่ก็บ่ได้
บ่มี
บ่มี
อืม
สั่งจองก็บ่ได้
มันมันบ่ทันเลยเด้ตอนนี้บ่มีแล้วอืม
อ่า ห้าศูนย์ห้าหนึ่งครับ
ครับ
หกศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
บาทนี้ผมง่าย
โอ้เอา
ๆปาด
สายเข้าท่านผู้ชม
ครับ
เอา
เพราะว่ามันสองรายการ ต่อครับ
อืม
บาทนี้ผมเปลี่ยนจากห้าศูนย์กับ ห้าสองผมจะมาเน้นหกศูนย์กับหกหนึ่งนะครับ
อืม หกศูนย์กับหกหนึ่ง
อืม
ครับคือมักส่วนตัวของพ่อสร้าง
ส่วนตัวบอกแล้วสองคู่นี้
อ่า ครับ
แต่ว่าก็ยังอยู่ในชุดเน้นหาศูนย์หาหนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งสี่คู่อยู่นะสังเนาะ
ครับผมอืม
สร้างเพนยำบาทชุดที่เน้นสี่คู่
อืม
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งหกศูนย์หกหนึ่ง
ครับ ครับผม
อ่า แต่ว่าสร้างคนมาหาศูนย์กับหาสองที่แรกพี่น้อง
ครับ
บาทนี้มันหาบ่ได้สร้างเพิ่นเรียกว่ามาเน้นที่หกศูนย์กับหกหนึ่ง
ครับ
อ่า
บาดนี้กับเลขฝันผมนี่ละ
ครับ
อืมค่ะ
ผมดิ เอามาเอาเลขฝันผมแล้ว
หกสี่หนึ่ง
ครับ
อ่า
มันจังก็เจ้าจังบ่กัน
ฝันว่าได้ไปหาบ้านเลขที่บ่าวเฒ่าสี่สิบแปดทับสี่ได้อพี่น้องเด้อสี่แปดทับสี่ห้าผู้ใดมักหา เอฟ ซี ถาม
ครับผม
เออเพราะว่าสร้างได้ฝันว่าได้ไปหาบ่าวเฒ่า
ครับ
หาเจลอตเตอรี่หาแม่หมูอยู่บ้าน
ครับ
อ่าบาทว่าไปยืมเงินนำบ่าวเฒ่า
ครับ
บ่าวเฒ่ามีอยู่หกร้อยสี่สิบเอ็ดบาท
ครับผม
อ่า
บ่าวเฒ่าก็จกให้ผมเลย
ให้หมดเลย
ครับที่แรกที่
อืม
บ่าวเฒ่าบอกแม่หมูแล้วเอาให้แม่หมูว่าบ่มีเงิน
เออ อ่า
อ่า อ้าวผมมีอยู่ดอกพอจ้างมาสั่นยกออกมานับกับหกร้อยสี่สิบเอ็ดบาท
เออ อืม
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 เอามาให้พ่อสร้าง
ค่ะ
เอา
พอสร้างดีใจว่าได้เงินหกร้อยสี่สิบเอ็ด
นะครับ
ว้ายดีใจแล้วเนาะเพราะว่าหายืมบ่ได้ไหม
นี่ อืม จ้ะ
คืองวดที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
พอสร้างมันก็ฝันว่าได้ไปหาบ่าวเฒ่าอยู่บ้าน
ครับ
เพิ่นก็ว่าเขาแล้วเลขบ่าวเฒ่านี่
อ่า
เออแต่ว่าผันเลขพอสร้างเขาที่พี่น้องงวดนี่ก็อย่าลืมเด้อ
ครับผม
อ่า ฝันแบบนี้อาจจะเข้าอีกเนี่ย
ครับถ้าได้เข้าก็ ว้ายว่ามันสองสามงวดแล้วแต่เก่า
เนาะ สามงวดสามงวดแต่เก้ากับสามงวดติดพุ่นเด้เออ
ครับ
ถ้าได้เข้าบนล่างอ่ะเข้ายาวเด้พี่น้อง
ครับ อืม
แต่ว่างวดนี้แล้วพอสร้างนี่ เก้าศูนย์ห้านี่แหล้ว
อืม
เออ เก้าหกสองพี่น้อง
มันอยู่ในสูตรสามตัวนะ
อ่า
ผมสิคัดมาให้มันตรงครับอันนี้
อืม
จ้ะ
สามตัวมีเก้าศูนย์ห้าเก้าหกสองแต่ว่าสร้างนี่เพิ่นเน้นเก้าศูนย์ห้าตรงกับ
ครับ ครับผม ครับ
ห้าศูนย์เพิ่นนะสร้างเนาะ
ครับ
อืมเก้าหกสองนี่บ่ค่อยเด่นบ่ค่อยเด่น
ครับ
อ่าท่านผู้ชมแต่ว่าผู้ใดมักก็ติดไว้นะสร้างเนาะ
ครับ
อืม ฝันนี่มักบ่เก้าสี่หนึ่ง
มักแล้วครับ
อืม
โอ้หกด้วย
เออเอาเบาเท่าคือว่าเก้าหกสี่หนึ่งได้พี่น้องเด้อ
<laughs> มัก
เอาจะบ่มาเก้าสี่หนึ่งซะบ่ล่ะ
อืม
<laughs> เออซะบ่ปีนซะบ่เนาะแม่เนาะอืม
ไอ้ตัวได้เต็มผมบ่ค่อยมักนะ
อืมมันหายาก
หายาก
หายาก
มีก็มี หกสิบเจ็ดสิบผมก็บ่เอา
มันจะมางวดนี้ละสั่ง
อืมนี่บ่
ห้าศูนย์เนี่ย
มาแท้ผมยังมั่นใจอยู่เด้
เออ เออ
เนี่ย
อืม
อืม
ผมหาบ่ได้ซื่อๆผม
จ้ะ
อืม
ก็เลย
โมโหแม่นบ่เลยเปลี่ยนเลย
โมโห อ่า
ค่ะ
อ่า
เปลี่ยนตัวเน้นใหม่เลย
อืม ครับ
ให้มาเน้นสร้างมาเน้นหกศูนย์กับหกหนึ่งพี่น้อง
ครับผม
หกศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าส่วนมากคืองวดที่แล้วเห็นไหมครับ
มันมาใส่แย่งเนาะ
มาทะแยกนี้มาหาศูนย์กับหานี่ครับมันจะมา
ครับ
อันนี้เก้าสี่กับศูนย์หก
ครับ
อืม
โอ้สังเกตกับสังเกตดีๆเลยครับ
เออ
ตามผมมันเขียนลงไปในร่างกระดาษในหยังก็ครับ
เออ เพิ่งก็สังเกตมุมพร้อม
ครับ
อืม
อืมคือเบาเราสังเกตจริงๆ
อืม
ผมก็สังเกตผมก็เลยจำมาเอา
อืม
อืม
<laughs>
ครับ
ค่ะ
เอาถือว่าฝันดีที่พี่น้องเนาะ
ครับ
เออฝันดี
นี่
เออ
ก็งวดก่อนผมก็ฝันจังซี่มันก็เข้าบนล่างงวดนี้ผมก็ฝันเห็นอีกอืม
อืม อืม อืม
บ่ผมกับเบ้าเฒ่าเลขเบ้าเฒ่าเท่านั้นล่ะ
เลขเบ้าเท่าตรงกับสร้างคมกับเก้าศูนย์ห้า
ครับ
ห้าศูนย์นี่แหละพี่น้องนี่เก้าศูนย์ห้า
ตัวใดอีกตัวหนึ่ง
ของผมมีเก้าศูนย์ห้าเก้าห้าสามนี่สั่ง
อ๋อครับ
มีเก้าศูนย์ห้ามีเก้าห้าสามแล้วก็เก้าหนึ่งศูนย์
อ๋อครับผม
อืม แต่ว่าผมมันมัก เก้าห้าสาม ผมมักเก้าห้าสามนี่สั่ง
อืม ครับ
เออพี่น้อง อ่าสร้างเพิ่นว่าบ่แน่ฝันเห็นเบาเท่าห้าเลขเบาเท่าเขาอีก
อืม ครับ
คืองวดที่แล้วกับเขา
อ่า
สี่เก้ามันเป็นไปเข้าตัวสี่เก้าตรงกับสร้างคมสี่เก้า
อืม ครับ
งวดนี้ถ้าตรงกับสร้างคมก็มีห้าศูนย์กับเก้าศูนย์ห้า
อืม
อืม นะครับผม เอาหาผู้ใดไปหา หาลอตเตอรี่หาศูนย์บ่ได้เก่า หกศูนย์กับหกหนึ่งพี่น้อง
ครับ
ตัวเก่าเนี่ยบ่สร้างมันจะมาหกหกศูนย์ศูนย์หกอีกบ่
ผมมักแต่ตัวเก่านี่เด้เดี๋ยว ผมเคยเห็นมันยางเทีนึงแล้ว
อ่า
ก็คือบางหนึ่งก็มักแต่เก้าศูนย์ก็ใส่แต่เก้าศูนย์
เออ
บริกันศูนย์หกสับ
เออ
สร้างก็อับหับ
ครับครับ <laughs>
<laughs>
มักคักตั้งเก้าศูนย์กว่าที่แล้ว
โอ้ย ลอตเตอรี่ก็บ่มีหรอกว่าไปหาจั่งใดก็บ่ได้ดอกงวดที่แล้วนี่
เอาแต่ว่าไอ้แต่ว่าฝันนี่ก็งามดิสังคม
ครับ
หกสี่หนึ่งนี่พี่น้อง
ครับอันนี้ก็ฝันมื้อคืนวันศุกร์ล่ะครับ
อืม อืม
อืม
อืม ฝันขึ้นวันศุกร์เนี่ย
ครับศุกร์เบิ่งใดๆนี่
อ่า สุวังใดเนี่ย
ครับ
เอาท่านผู้ชมสังคมกับฝันดีฝันมาได้ไปหาเบ้าเท่าแม่หมูเจลอตเตอรี่อยู่บ้าน
อ่า
ไปหาอยู่เฮียนผมเล่นบ่
ครับอยู่เฮียนเลยล่ะครับ
ไปหาอยู่เฮียนเบ้าเท่าเลย
ครับ
เออ
ไปอยู่หันล่ะซุ่มแซวกันแต่โคบๆอยู่หันล่ะอยู่เฮียนบ่าวเฒ่าล่ะ
เออ อื
อืม
ม ว่ามันจะได้เฮอีกบ่สังคม
จังว่าอยู่ล่ะครับ
เอาพี่น้องให้สังคมย้ำให้เอาสร้างย้ำให้
อ่า
เอฟ ซี เพิ่นอีกรอบนะ
ครับผมวิ่งห้ากับหก
ครับ
เลขติดกับศูนย์หนึ่งสอง
ครับ
ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง หกศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
หกสองห้าสอง
ครับ
เลขสามตัวก็เก้าศูนย์ห้าเก้าหกสอง
ครับ
เลขฝันผมมือเคลื่อนวันศุกร์นี่ก็หกสี่หนึ่ง
ครับ
ตะกี้ผมก็เน้นห้าศูนย์กับห้าสอง
ครับ
ผมหาลอตเตอรี่บ่ได้
อ่า
ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัวเน้นใหม่
ครับ
เอาเป็นหกศูนย์กับหกหนึ่ง
อ่า
อืมตัวที่ มันหาได้บัด
แต่สี่คู่ถ้าเน้นในสี่ชุดนะครับท่านผู้ชม
อืม ครับ
หาศูนย์หาหนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งได้พี่น้องเด้อ
ครับ
สี่คู่ที่เน้นนี่คืองวดที่แล้วถ้าสี่คู่ที่เน้นของสังคมเก้าสี่เก้าห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ครับ ครับ
คือสี่คู่นี้เห็นไหมครับกับมาเก้าสี่
ครับผม
นะครับสี่คู่ที่เน้นห้าศูนย์ห้าหนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งแค่สังคมเพิ่นเปลี่ยน มาเน้นหกศูนย์กับหกหนึ่งพี่น้อง
ครับผม
เลขฝันนะครับหกสี่หนึ่ง
ครับ
นะครับต่อเลขสามตัวตามสูตรเก้าศูนย์ห้าตัวเน้นเก้าหกสองตัวร่องท่านผู้ชมแคปหน้าจอ
ครับผม
เอาให้โชคให้มาเนาะประสางเนาะ
ครับผม
อ่า ได้เฮ่ให้ร่ำให้ด้วย
ครับ
<laughs> เนาะแม่เนาะเอาขอบคุณประสางครับผม
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อสร้าง
ครับสวัสดีครับ
ขอได้โชคกับพ่อสร้าง
ครับ